สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดครับ เวทีเขา กลางแล้วพี่น้อง กลางเวทีแล้ว เรียบร้อยแล้วมันกำลังยึด
ต้าวเบิร์ดอยู่สกลที่ต้าวเบิร์ด
แม่นครับ
อำเภอหยัง
หากันอยู่สกลบ่
แม่นพ่ออยู่ อากาศอำนวย
ผมก็อยู่อากาศแล้ว
อยู่บ้านเลย
ผมอยู่บ้านทำเตาไหม
โอ้ยมันเลยไปพุ่นนะ
ครับแต่ว่า อยู่ในอากาศเป็นบ่เนี่ย
ว้าย
ผมฟังสำเนียงเมียนได้เนี่ย
คำเต่าสามขานะดอกไม้ป่า
โอ้ไม่ได้แค่อยู่ท่านเดียวกันตัวเนี่ย
แม่น
บ้านเรากินหมาดีในบ้านเรา
คำเต่าสามขานะดอกไม้ปากย้ำปากย้ำมันนั่นเนาะ
ครับปากย้ำจะไปทางพุ่นแล้วนะดอกไม้ปากย้ำพุ่นแล้ว ปากย้ำมันจะไปทางสีสงครามแล้ว
ก็อยู่อากาศอำนวยนาสถานีตำรวจ
เรามาอยู่บ้านผม
น่าสถานีอยู่ใกล้บ้านนั่นต้นนั้น
บ้านไหน
สถานีตำรวจ พญเทพพรบ่ พรเทพบ่วะ เฮ็ดรถแห่
พ่อมันมีอยู่รถแห่อยู่หน้าอำเภอน่ะ
ครับเออนั่น
อยู่หน้าอำเภอน่ะ
ครับ
แต่พ่อไม่ได้อยู่บ้านไงไปเลี้ยวเห็นนี่ซื้อ
โอ้ยหมูผมหลายอยู่ด้วยแถวอากาศ
คำเก่ามันต้องเลยอากาศไปคำเก่า
เมียนครับเคยไปพุ่นละเขาดอนท้อยแล้วกันถ้าไม่ไปทางนี้ก็ได้ เขาดอนท้อยแล้วก็ ออกซ้ายไป คำเต้า
แม่น
ปัดขวาก็จะไปซ้ำขา
คำเก่าแล้วมองขายมุ่งขายนั่นร้านบักใหญ่เลยนะ
ครับขายผ่าคำ
แม่นแม่น
ไม่รู้ว่าอยู่แถวนั้น
ประเทศไปคนอากาศเป็นอากาศ
อากาศห้อง จักอากาศห้องบ่
อากาศห้อง
อากาศห้อง
มาอยู่บ้านผมหมาผมดับแล้วหมดแล้ว
บ้านผมว่าบาปแล้วเลย
หมาอยู่บ้านไร่ไรรู้ว่าเราอยู่เดี๋ยว
อย่าว่าบาปร้าย
น้ำกินน้ำกินหมา
โอ้ของแซ่บเด้อก่อนจะบอกให้ ของแซ่บเด้อ
ต้มโลหมาผม
โอ้นั่นแหละของแท้เลยนั่นน่ะ
เก้าเบิร์ดยังว่าแซ่บเลย
ของแท้เลยนั่นน่ะสุดยอดสุดยอดอาหารสุดยอดเนื้อแม่นเนื้อหมานี่แล้ว
เรือไปบอกแข่งเรือน่ะ
อันนี้ครับ
พอดีเขายุดพอดีเนี่ย
ไปอยู่
วันที่8 9 10 กันยา
โอ้ หมูผมบางนึงพายเรือบักกล้วย บักกล้วยดำๆเนอะ
เกียนน้อย
แต่มันอยู่วัดกลางบ่หรือวัดหยังวะ กล้วยดำๆดอก
มันบ่ค่อยรู้เขาหรอก ถ้าเด็กน้อยน่ะ
ครับ
มันต้องรุ่นพ่อเขาพุ่นน่ะ เออ พ่อออกมาแต่น้อยๆ ออกมาตั้งแต่อายุ 17 18 ปี
โอ้
เดินสายอยู่จนที่ได้กลับไปบ้านนั่นแหละ
ว่าปกติเนี่ยไปคู่ปีแล้วบุญแข่งเรือเนี่ย
เออ ไปคู่ปีไหลเรือไฟ
มันทำมาทนฆ่ากัน <laughs> บ้านเฮาก็เลย โอ้ย ฆ่ากันคัก
เดี๋ยวนี้มันบ่คือแต่ก่อนเนาะ ครับ แต่ก่อนม่วนเด้
ม่วนอยู่
พ่อเนี่ยบ่มีฆ่ากันหรอก อย่างมากก็ตีกัน
เบิ่งแข่งเรือ เบิ่งไหลเรือไฟ
แม่น เอาไหนได้ไปเล่นเนาะ
ว่ากันไปเนี่ยคักเลยเด้อครับ
เออ ยังวะ
พอได้เที่ยวบ้านเนี่ย
เออ คิดงานแข่งเรือนี่คือสิอายะแท้
แม่นอยู่ครับ
ไปบอกเอาจักคนละ 200,000 มาเอา
<laughs>
เอามันไปเจ๊งไปเลยชีวิตน่ะ ถ้าขาดทุนก็ให้เจ๊งไปเลย แต่พ่อว่าบ่ขาดทุนหรอก งานแข่งเรือน่ะมัน
บ่ขาดครับ บ่ขาด งานแข่งเรือได้อยู่แล้ว
เอามันแล้วเลยดิ เดี๋ยวมันพี่เหลือพี่ลาเนี่ย
เนาะ เฮ็ดอย่างเดียวครับ เนี่ย ที่เขาแล้วแล้ว เว้ย ประดับมื้อใดสิประดับนี่ สิประดับมื้อใดนี่ <laughs> เสื้อตัวนี้มันงามแต่ว่า เนี่ยเบิ่งไกลๆ เนี่ยออร่าออกเลยเนี่ย อยู่ด้วยกันหลายๆ คนในหมอนี่หล่อกว่าหมู่ด้วยเนี่ย โอ้ว่ะ เอ้ย อยู่ด้วยกันหลายๆ คนเนี่ยมันหล่อกว่าหมู่เลยว่าใส่เสื้อต้าวเบิร์ดเข้าไปเนี่ยว่า เอ้ย มันก็พอซื้ออยู่เนี่ย ซื้อใส่แล้วหล่อกว่าหมู่เนี่ย ใส่เสื้อเบอร์เดียวกับข่อยนั่น 4XL มันใส่ มักใส่เสื้อตัวใหญ่นะ
ไม่ใช่เบื้องหน้า
ใส่ก็ใส่หาโพด หาขี้ตมบ่จู แต่ปานนั้นก็ยังหล่อกว่าหมู่อยู่พุ้นน่ะ เอ้ย เหลื่อมยำยัดอยู่พุ้นน่ะ ขนาดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ มันหาได้เท่านี้ปะ ถามร้านเขาอยู่ได้ว่ามีสุดๆ เท่าใด เขาว่าได้ฮอดสี่ว่าซั่น คันได้จักหกนี่สิโอเคอยู่ ไม่พอครัวทางไหนนั่น นี่ฮอดพอครัวบ่เดี๋ยวนี้ เขาท่าแต่ว่า โอ้ว่ะ หนีบมือกันจะได้เหรอ เอาเบิ่งดูว่าเพิ่นสิจั่งใดอยู่ สิมีวิธีบ่ เอา สุก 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 ตายบ่บัดเนี่ย เออเว้ย เออ บ่ธรรมดาตัวพ่อครัวนี่แม่ โอ้ว่ะ โอ้ บ่มีลาวบ่แล้วเด้เนี่ย โอ้ว่ะ เอาท่าไป WT 211 ยี่ห้อเบียด เนี่ย เวทีห้องไทย ย่างเบิ่งข้างหน้าจักหน่อย ย่างเบิ่งข้างหน้าจักหน่อย <coughs> บรรยากาศกำลังดีครับ แดดอ่อนแล้ว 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 กินข้าวแล้วบ่
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
บ่ แดดอ่อนแล้ว เวทีเฮากำลังสิแล้วครับ เหลือนั่งร้านอีกสองชุดเท่านั้น นั่นล่ะ สองห้องสุดท้าย แล้วก็แล้วสมบูรณ์แบบเวที ตอนนี้ก็บ่าย 2 บ่ บ่ายโมงหรือบ่าย 2 ประมาณนี้ บ่าย 2 กว่าๆ นี่แหละ บ่ได้เบิ่งนาฬิกาคือกัน ตามเบิ่งกันเลย อากาศแจ่มใสบ่มีแดดบ่มีฝน เพราะตอนนี้มันบดอยู่วางยานเนี่ยแดดแดด ฮ้อนเหมือนกันนี่ ขอบคุณ อันไอ้ชาย ซื้อเนื้อมาให้ทีมงานได้กินโอ้ได้กินเบิดวะได้กินฮอดคนขับรถบัส เพราะว่าบ่เฮ็ดจุเลยมื้อนี้เฮ็ดก้อยเอามันจังได้กินหลายคันเฮ็ดจุนี่เบิดวะ แต่ต้าวเบิดผู้เดียวก็2 กิโลก็บ่เหลือคันเป็นจุนี่ เฮ็ดก้อยก็เลยได้กินหลายคน ห้องน้ำห้องในก็มีเขาครับสะดวกสบาย ห้องน้ำแต่ว่า5 บาทแต่ละ5 บาท ห้องน้ำ5 บาทเนี่ยแต่ผมย่างเขาผู้เดียวก็ได้เป็น100 200ได้เนี่ย <coughs> เอา ให้จะยึดแล้วก็นั่งร้านสองห้องสุดท้ายเท่านั้นแหละ คลิปนี้ไปเท่านี้ครับก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม